วันนี้มีข่าวดีสำหรับแฟนๆ แล้วก็คนที่ใช้มือถือ HUAWEI นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย HUAWEI สามารถเล่น LINE ได้อย่างที่ควรจะเป็นแล้วนะครับ สามารถแจ้งเตือนได้ตามปกติแล้ว แล้วก็สามารถแชร์ location พิกัดได้ด้วยนะ วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวมาดูกัน ขั้นตอนแรกเข้าไปโหลดแอปที่ Huawei App Gallery นะครับ ตัวนี้เลยกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ search หาชื่อแอปที่ชื่อว่า Lighthouse ครับ Lighthouse ตัวนี้นะครับ อย่าไปโหลด Lighthouse ตัวอื่นนะ เพราะว่าแอปชื่อเนี่ยมีอยู่หลายตัวเลย อย่าสับสนครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลย เสร็จแล้วเขาจะถามว่าจะติดตั้งตัว Lighthouse EX ด้วยไหม ก็ตอบว่าตกลง install ไปเลยนะครับ เราจะไม่เห็นแอปในตัวหน้าจอของเรานะ เพราะว่าเขาติดตั้งเข้าไปที่ระบบ ซึ่งเราจะมองไม่เห็นครับ แต่มันทำงานได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปโหลด Line พอค้นหาคำว่า Line นะครับ ก็จะเจอตัวแอป Line ก็ทำการติดตั้งจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแชร์ location นะ กดปุ๊บ อ่ะ ปุ่ม location ตรงนี้นะ เห็นไหม สามารถเข้าถึงแผนที่ได้แล้วนะครับ เอาง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ย HUAWEI เขาก็สามารถใช้งาน Line ได้อย่างที่ควรจะเป็นนะ สามารถแชร์ location ได้ แล้วก็แจ้งเตือนได้ปกติแล้วนะครับ เพราะว่าทีมงาน Line เขาก็ไม่ได้ทิ้ง HUAWEI ไปไหนนะ ก็ยังพัฒนาร่วมกันอยู่นะครับ ถ้าลองแล้วได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าทำได้คนอื่นจะได้รู้ด้วยว่ารุ่นไหนหรือเวอร์ชันไหนใช้งานได้ หรือถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็จะได้ช่วยกันแก้ไข หรือว่าผมเองก็จะได้ไป feedback กับทาง HUAWEI ให้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye.